สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน ท่านอยากจะมีอะไรอยากจะสื่อสาร ถึงกัลยาณมิตรทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้าง มีหยังอยากสิบอกกัลยาณมิตรทุกท่านเนาะจ้ะเนาะที่ผ่านเข้ามาพ้อคลิปหนู สามีปิดประตูอาจสิมีเสียงนี้ด้วยจ้ะลูกสาวก็นอนอาจสิมีเสียงกรนเข้ามาแทรกเนาะจ้ะเนาะ อาจสิมีเสียงกรนเข้ามาแทรก ลูกสาวนอน <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากมีหยังสิบอก อัศวินถือไม้ มีผู้ใดกำลังสิเดินทางบ่เนาะจ้ะเดินทางไปติดต่อเรื่องงานติ อืม กำลังสิเดินทางไปติดต่อเรื่องงาน